สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำหัวฉีดน้ำนะครับ ประดิษฐ์เองโดยใช้ ท่อ PVC กับ ฝา ขวดน้ำ แล้วก็อันนี้ก็จะมี
ก๊อกน้ำ
วาล์วก๊อกน้ำไหนลองปิดดูสิครับลองปิดดูสิ นี่ไม่ต้องเมื่อยนะครับไม่ต้องเมื่อยเดินทางไปปิดนะครับ
ปิดหัว
นี่หัวก็ หมุนออกได้นะครับ นี่เยี่ยมจริงๆ ไหนลองเปิดดูครับลองเปิดดูครับ นี่
ไม่ต้องเดินไปปิดเปิดที่
ฉีดน้ำเป็นฝอยนะครับไม่ต้องไปเดินไปฉีดไม่ต้องเดินไปปิดเปิดที่ ก๊อกนะเวลาสายยางไกลๆเนาะ โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับทุกคนสามารถเอาไป ประดิษฐ์กันใช้กันได้ที่บ้านไหนดูตรงหัวเสียบที่มือจับนะครับ นี่พันสายยาง ง่ายๆเลยครับ โอเคนะฮะ